ผมก็ตัด ห้าครั้งก็ได้ประมาณ หกตัน จากใช้ทรานส์ฟอร์มเนี่ยตัดถี่ขึ้นนะครับปาล์มตัดถี่ขึ้น
ตัดถี่ขึ้น อืมแล้วก็ดินที่ใช้ Transform Soil มันมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับผม
อ่า อ่าเปลี่ยนแปลงคือมันจะมีไส้เดือนเยอะขึ้นมา
อันนี้เห็นได้เลย
จาก เห็นได้เลยครับมันจะมีขี้ไส้เดือนนะครับ
อ๋อเห็นใหญ่ๆแค่ปั๊มน้ำมันฮะมันตอนนี้ของโกเอียดมีประมาณกี่ไร่ได้ครับผม
สิบไร่นะครับมีประมาณสิบไร่
สิบไร่นะครับแล้วตอนนี้อายุอายุปาล์มประมาณกี่ปีได้ฮะ
นะครับสิบไร่ ก็ประมาณเก้าปีเก้า
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวผม ชวนนะครับชวนเจ้า ส่วนปาล์มนะครับที่ไม่เคยใช้ทรานส์ฟอร์ม ลองทดลองนะครับทดลองใช้พอผมใช้มาแล้ว ได้ผลดีมากนะครับทรานส์ฟอร์มถ้าว่าใครลองเปิดใจนะครับลองเปิดใจเมื่อกับ โกเอียดนะครับลองเปิดใจเมื่อโกเอียดมาลองใช้ดูนะครับจะได้ผลมากๆครับโกเอียดรับประกันครับ
อืมสุดยอดมาก
ก่อนจากนี้ก็ได้ใช้นะครับเขาเรียกว่าฮอร์โมน
อืมครับผม
อีกชนิดหนึ่งแต่ อีกชนิดหนึ่งนะครับแต่
ครับผม
ออกมาทลายไม่ใหญ่นะครับทลายไม่ใหญ่แต่ลูกใหญ่น้ำหนักไม่มี
ผลลัพธ์อ๋อทลายไม่ใหญ่ ก็ก็คือว่าตอนใช้เนี่ยคือลูกใหญ่ตอนเราเห็นนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าลูกใหญ่เนี่ย
ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่แล้วก็
น้ำหนักน่าจะได้แน่เลยแต่ปรากฏว่าพอเอาไปชั่งปุ๊บ
อ่าใช่ครับ มันจะเบา
เบา
เบานะครับเบา
ก็เลยกลายเป็นว่า
กาย
เอ่อผลผลิตใหญ่ขึ้นแต่กลายเป็นว่าเป็นเพิ่มต้นทุนการขนส่งแต่พอเอาไปเอาไปขายปุ๊บปรากฏว่า
ครับผม เบา
เบาหวิวเลย
เบา
เบาหวิวเลยนั่นนั่นคือปัญหาที่เคยใช้การจัดการก่อน
น้ำหนักไม่ค่อยจะมี คือ ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
แล้วก็เลยหันหน้ากลับมาใช้
ตัวทรานส์ฟอร์ม
ปุ๋ยทรานส์ฟอร์มมาสองปีครับ
อืม มาสองปีแล้วเหรอครับผมอืมผลลัพธ์ที่ได้อ่ะเนี่ยถามโกเอียดเลยพอใช้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกับก่อนที่เราใช้ยี่ห้ออื่นๆยังไงบ้างครับเช่นเหมือนกับความถี่ในทลายหรือมันเป็นยังไงบ้างมันมีปัญหาของสวนปาล์มเนาะขาดคอบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีปัญหายังไงบ้างครับ
สองปีครับสองปีแล้ว ครับผม ก็ ครับคือตอนแรกนะครับผมใช้ยี่ห้ออื่นนะครับอ่าหนึ่งเดือนผมจะตัดแค่สองครั้ง
อืม สองครั้งก็คือสิบห้าวันครั้ง
สิบห้า ถูกต้องครับแต่หันหน้ากลับมาใช้ปุ๋ยทรานส์ฟอร์มนะครับ
อืม ทรานส์ฟอร์ม ครับผม
เมื่อเดือนก่อนผมก็ตัด ห้าครั้งก็ได้ประมาณอ่าหกตัน นะครับประมาณหกตัน
โกโกเอียดบอกว่าเดือนเดือนเดียวตัดห้าครั้ง
เดือนเดียวตัดห้าครั้งหกตัน
ทำทำไมมันตัดห้าครั้งอะครับผม
เพราะว่าลูกมาละที่เราใส่ทรานส์ฟอร์มเนี่ยลูกมันจะสุกไว
อ๋อ
นะครับลูกมันจะสุกไวนะครับสิบวันต้องตัดแล้วสิบห้าวันต้องตัด นะครับสิบวันต้องตัด
สิบห้าวันตัดสิบวันตัดสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอ
ครับ นี่หลังจากเนี้ย ที่ทำ วี โอ เนี่ยต้องตัดอีกแล้วครับ
ต้องตัดอีกแล้ว
ต้องตัดอีกแล้ว
ต้องบอกอย่างนี้นะใครเผลอใช้ Transform เป็นไม่ได้กับปาล์มน้ำมันนะหัวจะปวดกับการตัดทันทีนะตัดปาล์มทันทีเพราะว่ามันตัดถี่ขึ้น
เมียฉะนั้นล่วงครับ ครับ ถี่ขึ้นครับตัดถี่ขึ้น
อืมก็แสดงว่าพอตัดถี่ขึ้นปุ๊บมันได้ผลผลิตเยอะขึ้น
เยอะขึ้นนะครับ
แล้วนอกจากได้ถี่ไม่พอในการได้แต่ละครั้งก็คือเหมือนที่โกบอกไปก็คือสามสิบถึงสี่สิบกิโลต่อหนึ่งทลายด้วย
ต่อหนึ่งทลายครับ
อ๋อ อ๋อที่จอดที่จอดเคยทราบมาก็คือปาล์มมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะ
ช่วงครับ สามเดือน
ออกแต่ดอกแต่ว่าไม่ติดผล
ดอก ไม่ติดผลครับ
อืมก่อนหน้านี้ก่อนใช้ Transform มีปัญหาเรื่องนี้ไหมครับที่ปาล์มขาดช่วง
มีครับมีมีก็เหมือนกันครับเหมือนกันพอหลังมาจากใช้
มีอืม
Transform เนี่ยตัดถี่ขึ้นนะครับปาล์มตัดถี่ขึ้น
ตัดถี่ขึ้น อืมแล้วก็แล้วก็จากที่ขาดคอไม่เคยขาด
นะครับ ไม่เคยขาดเลยครับ
คือ Transform เนี่ยของโกเอียดใช้ทั้งสามสูตรเลยนะครับก็จะมีตัว Transform Soil นะครับ
ครับผม
Transform Plus สูตรหนึ่งขวดสีเขียวนะครับแล้วก็ Transform Plus สูตรสองขวดสีทองนะฮะซึ่งที่โกเอียดบอกก็คือเป็นการจัดการที่เราใช้
สูตรสอง
Transform มาจัดการกับต้นปาล์มก็คือจากเมื่อก่อนนี้เรามีขั้นตอนหลากหลายด้วยกันเราก็ลัดเหลือสามขั้นตอนเหมือนที่โกบอกไปก็คือเริ่มต้นจากการใช้
ครับผม
Transform Soil ในการปรับสภาพดิน
ครับผม
เราเริ่มจากรากเลย
รากสองเม็ด
จากที่สังจากที่สังเกตได้จากดินที่ใช้ Transform Soil มันมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับผม
อ่า อ่าเปลี่ยนแปลงคือมันจะมีไส้เดือนเยอะขึ้นมาจาก
อันนี้เห็นได้เลย
เห็นได้เลยครับมันจะมีขี้ไส้เดือนนะครับเพราะว่าเห็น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 เป็นเม็ดขี้ไส้เดือนขึ้นมาเลยนะ
อ๋อเห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นมาเลย จากจากก่อนหน้านี้ที่เราไม่เห็นเลยพอใช้ Transform Soil ปุ๊บเห็นทันทีเลยแสดงว่าดินนี่คือเปลี่ยนสภาพแบบจากดินที่ไม่รู้สู้ชีวิตขนาดไหน
จากที่เราไม่เห็น เห็นเห็น เปลี่ยนสภาพครับ ใช่ครับ
พอมาเจอ Transform Soil ปุ๊บคือดินเปลี่ยน
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไส้เดือนขี้ไส้เดือนมันจะมีเยอะขึ้นมา
ไส้เดือนก็แสดงว่าอันนี้ อืม
จากที่โคนต้นปาล์มนะครับ
ก็แสดงว่าดินร่วนขึ้น
ดินร่วนขึ้นครับแล้วก็รากดินจะนิ่ม
ดินจะนิ่ม
ดินจะนิ่มแล้วก็ราก ปุ๋ยไอ้รากปาล์มเนี่ยมันจะไปหาอาหารได้ไกล
ครับผม ได้ง่ายโอ้อันนี้ดีเลยครับผม
ได้ให้ ครับผม
อันนี้คือการปรับดินแล้วพอพอดินดีปุ๊บต้นปาล์มดูดซึม
ครับผม ครับ
ได้ดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือมาส่งผลต่อลำต้นเทคนิคในการในการให้อาหารทางใบของปาล์มจะแตกต่างกับพืชอื่นๆตรงที่ว่าเราจะไม่ฉีดโดนใบแต่เราจะฉีดเข้าไปที่คอ
ที่คอเลยครับที่ที่ยอดเลยที่ยอดปาล์มที่ยอดเลยครับ
อ๋อที่ยอดเลยก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าโดนตรงนี้นะคุณผู้ชมก็คือปาล์มรับเต็มๆเลย
เต็มเต็มเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับมันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ใช่ฮะ อืม แล้วเราหลังจากใช้ Transform Plus สูตรหนึ่งสูตรสองนะครับเอ่ออย่างละสามฝาต่อน้ำสองร้อยลิตรพอฉีดพ่นไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับต้นเป็นยังไงครับโกเอียด
ครับผม ก็ต้องรอไปอีกครับต้องรอไปต้องรอให้สารอาหาร
อืม
ตัวเนี้ย
ครับผม
มันซึมเข้าไปในยอดปาล์มก่อนประมาณสามเดือนหรือว่าสองเดือนเราจะ
อืม ก็
เดินมาดูว่าปาล์มเราจะเป็นยังไง
อืม
ทางมันจะเป็นยังไงใบมันจะเป็นยังไง
อืม